กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram รวมทั้ง TikTok ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพการที่จะอธิบายความเรื่องสำคัญสำคัญ อย่าคิดว่าคนไทยหรือคนกรุงเทพมหานครทั้งประเทศ รู้เรื่องดีนะครับ ผมนี่จนปัญหาจนปัญญากับเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลา เพราะพวกที่มันไม่รู้เนี่ยมันชอบมาอวดรู้ แล้วก็มาแทงแย้งอะไรต่างๆมากมายตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าไอคอนสยามเนี่ย ถ้าเราจะตรวจสอบเหมือนที่พวกเขาได้ตรวจสอบนักเรียนนักศึกษา ที่ไปชูป้ายในทำนองว่าบุกรุกสถานที่เขา เป็นสถานที่ที่เขามีอาณาเขตบริเวณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองสานธนบุรี วันนี้ ในอดีตผมเป็นผู้สมัครได้หมายเลข3พรรคมวลชน ก็ขอบอกว่าบริเวณคลองต้นไทรเจริญนครคลองสานนี่ผมเดิน3รอบเลยนะครับทุกบ้านเลย เพราะว่าผมขยันเดิน เพื่อที่จะพบปะกับเจ้าของบ้านนะการหาเสียงนี่ไม่จำเป็นจะต้องไปพบปะผู้คนตามสนามหลวงหรือที่ไหน แต่ไปพบเจ้าของบ้านทุกบ้านแหละสวัสดีทักทายกันนิดหน่อย อย่างน้อยก็บอกเขาว่าผมได้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในขณะเดียวกันถ้ามีใครย้อนถามผมว่า มาสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและจะทำหน้าที่อะไร ให้คนคลองสานธนบุรี ผมก็บอกเขาตรงๆว่าควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินตรงนี้สำคัญนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินทั้ง3อำนาจนะครับ3อำนาจ คืออำนาจ นิติบัญญัติของตัวเองตรวจสอบกันเองอำนาจบริหารนายกรัฐมนตรีและอำนาจตุลาการ คือประธานศาลฎีกา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้แทนปวงชนจะต้องรับมอบอำนาจนั้นไปทำหน้าที่เขาเรียกว่าต้องเสือกทุกเรื่องทุกวันทุกเวลา อะไรที่ทำได้ก็ยื่น กระทู้ยื่นญัตติสอบถามในขณะเดียวกันก็เข้ากรรมาธิการศึกษาสอบสวนคณะต่างๆได้มากมายเหลือเกินตอนผมอยู่ก็มีประมาณ31คณะ แต่ในขณะเดียวกันเรามีระบบรัฐสภา ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภามาเสริมด้วย ในอดีตก็มีการเลือกตั้งจากประชาชน ก็ต้องร่วมกันตรวจสอบ ว่าเรื่องราวต่างๆที่เป็นข่าวเป็นคราวไม่จำเป็นต้องให้คนมายื่นแบบนายศรีสุวรรณจรรยานั่นปัญญาอ่อนแหละครับท่านที่เคารพ ไปตรวจสอบไปศึกษาเองได้เลย กรณีไอคอนสยามมีคนว่าเป็นของพวกชั้นสูง แล้วก็ไปเอ่ยอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นี่จะต้องเป็นกลางทางการเมืองจะต้องไม่มายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ การเมืองใดๆนะ หรือจะมาเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้เพราะองค์พระมหากษัตริย์นั้นจะต้องทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม เพราะถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกลือกกลั้วกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีขาวสีเหลืองหรือสีเขียวทหาร พระองค์ท่านก็จะเสียหาย ผู้คนก็จะติฉินนินทานี่ก็หลักการครับแต่ว่าไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นถ้าไอคอนสยามบอกว่าเขาไม่บุกรุกอะไรก็โอเคตรวจสอบได้ เหมือนกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 ถ้าเห็นว่าข้าราชการระดับพลตำรวจเอกขึ้นป้ายหน้าบ้านราคา 250 ล้าน เลขาธิการปปง.ก็ต้องยึดอายัดไว้ก่อนเพื่อจะตามรอยเงินว่าบ้านหลังนั้นท่านได้แต่ใดมานี่ก็เป็นหลักการ ทีนี้สมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เนี่ย ก็มีอำนาจที่จะเอาใจประชาชนที่เขาแคลงใจ ว่ารถไฟฟ้าสร้างไปได้ยังไงทำไมสร้างไปเฉพาะแล้วที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามันควรจะกันไว้ 20 เมตรจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ราชพัสดุของคุณยุทธนาหยิมการุณคุณเอาไปให้เขาฟรีๆหรือยังไงแล้วถูกต้องตามหลักเกณฑ์ไหมมันมีระเบียบอยู่ครับราชการ คนที่จะไปขอเอกสารได้เนี่ยประชาชนแบบผมเนี่ยเขาไม่ให้ แต่ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยคณะกรรมาธิการต่างๆซึ่งจะเป็นคณะหนึ่งคณะใดก็ว่ากันไปที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจะอนุมัติให้ศึกษาสอบสวน ก็รุกรานไปได้เลยครับเรียกอธิบดีกรมที่ดินว่าโฉนดดังกล่าวของไอคอนสยามได้ถูกต้องไหมกันเขตคลองไว้บ้างไหมทับคลองบ้างไหมเหมือนกับที่เดอะมอลล์บางแค ซึ่งกรุงเทพมหานครหากินกับเขามาเป็นเวลานานแล้วเพราะว่าเขาสร้างคล่อมคลอง คลองสาธารณะนี่มันลบไม่ได้ครับท่านดีเคารพสร้างก็ต้องรื้อทิ้งนะ หรือต้องการเขตให้ชัดเจนอันนี้ก็เป็นหลักการทีนี้ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาไม่มีความรอบรู้และไม่มีความกล้าหาญเพียงพอที่จะศึกษาสอบสวนประชาชนก็ต้องมากันเนี่ยครับทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ในที่สุดก็ไม่มีอะไรที่จะก้าวหน้า ผมนี่ได้ทำการเรื่องนี้มามากมายแล้ว แล้วก็ไอ้ฝ่ายที่เป็นสุนัขรับใช้ของเผด็จการบอกเฮ้ยมึงเก่งอะไรนักหนาเก่งจริงก็ไปรื้อเองสิหรือมันพูดบ้าๆครับท่านที่เคารพ คนที่จะไปรื้อได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการศึกษาสอบสวนหา เหตุผลหาเอกสารประกอบถ้ารู้ว่าผิดจริง ก็ต้องเสนอให้รื้อถอน เจ้าพนักงานท้องถิ่นคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะนายกเทศมนตรีก็ต้องควบคุมตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเห็นไหมครับท่านที่เคารพ มีอำนาจรื้อได้ทันทีเลยครับ ให้เวลา65วันเก็บโอ่งอ่างกระถางขาตู้ผมทำมาแล้ว ในพื้นที่ป่าตองโลมาแล้วก็ช่วยท่านผู้ว่าการจังหวัดที่แหลมพรหมเทพในหานทำมาแล้วกับมือ เห็นชัดๆนิวเวิลด์บางลำพูนี่นะครับตอนที่ท่านปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเราก็ใช้ศึกษาสอบสวนในคณะกรรมาธิการวุฒิสภา ผมเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็เสนอท่านประธานสุรเดช ยะสวัสดิ์บอกว่านี่ไอ้บางลำพูเนี่ยมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วยังไม่มีใครกล้ารื้อเลยพวกเราจะต้องไปหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยศาสตราจารย์ดร.ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์และในที่สุดก็รื้อเรียบร้อยท่านเห็นไหมเห็นเป็นซากอยู่นั่นแหละ เพราะเขตพระนครทุจริตกัน ทีนี้เราไม่ได้ว่าจะไปรื้อเขาทันทีทันใดในวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่ศึกษาสอบสวนให้เห็นว่า ถ้าการเทคอนกรีตของไอคอนสยามมันล้ำแดนไปก็ให้กรมที่ดินชี้แจงว่าคุณรังวัดยังไงแล้วนี่สร้างมาได้ยังไงขอดูใบอนุญาตการก่อสร้างดิถ้าใบอนุญาตทุจริตก็เพิกถอนแล้วก็รื้อทิ้งอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาทีนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยนี่น่าสงสารครับท่านที่เคารพ ตัวเองนี่ก็เห็นอยู่ญาติพี่น้องทำธุรกิจสร้างเพิงสร้างแผงทำห้องน้ำลูกสาวกทมเทศกิจนะ ขออนุญาตแล้วยัง ถ้าไม่ขออนุญาตรื้อ ร้านเสริมสวยยายจิตข้างบ้านผมนี่ขออนุญาตแล้วยัง แล้วก็เสร็จแล้วก็เจรจาต้าอวยกัน ยัดใต้โต๊ะกันนิดหน่อย 4-5 หมื่น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นไปด้วยดีกลบกันเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครในเทศบาลในเมืองพัทยาหรือในองค์การบริหารส่วนตำบล เพราะว่า คนทำผิด ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง คนที่คุมกฎหมายรู้เรื่องดีที่สุดแล้วก็รู้ว่าจะไปหากินได้ตรงไหนมันเป็นเช่นอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการสร้างศูนย์การค้าทั้งหลายนี่ผมก็ทำสำเร็จคือรื้ออาคารที่จอดรถของห้างเซ็นทรัลอินเตอร์พัฒนามาแล้วด้วยแล้วก็เสนอไม่ให้ต่อสัญญาเพราะเขาทำผิดสัญญาแต่เนื่องจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่นำพา ในที่สุดก็ต่อสัญญากันไปได้นี่คือ รายละเอียดที่จะกล่าวสวัสดีครับ